ว่าไง ฉันชื่อว่าซูยอน เรียกชูเฉยๆก็ได้ ฉันเป็นเด็กกำพร้า ตั้งแต่จำความได้ ก็อยู่กับมาม่าและเหล่าน้องๆในบ้านเด็กกำพร้า จนวันหนึ่ง ฉันได้ไป รู้มาว่าสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งนี้ กำลังจะถูกขาย ฉันรู้แค่ว่าฉันต้องหาเงินให้ได้มากๆ เพื่อที่จะมาซื้อสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้านี่คืน แต่แล้วมันก็สายเกินไป ฉันรู้แค่ว่า ฉันไม่สามารถหาเงินได้มากพอ เลยทำให้เหล่าน้องๆ และมาม่า ต้องเร่ร่อน ไม่มีที่อยู่ ทั้งๆที่ฉัน เป็นพี่คนโตสุดแท้ๆ แต่กลับทำอะไรไม่ได้เลย ตอนนั้นฉันคิดแค่เพียง อยากจะตามล่าพวกที่ซื้อ สถานที่แสนสำคัญ ของฉันไป ที่ฉันเติบโตมา และแล้วฉันก็ตามหาพวกนั้นจนเจอ แล้วก็ได้จัดการ ฆ่าทิ้งให้หมด และในที่สุด จากผู้ล่า ก็กลายเป็นผู้ถูกล่า อ่ะ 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 ฉันมาไกลได้แค่นี้เหรอ แต่ก็เอาเถอะ ถือว่าได้ล้างแค้นไปหมดแล้ว ยังไง ฉันก็ต้องเป็นนักโทษประหารอยู่ดี สุดท้ายก็มีจุดจบเหมือนกันนะ แต่ก็ มาไกลที่สุดแล้วล่ะ ฉันคงไปต่อไม่ไหวแล้วล่ะ
ถ้าแกยังไม่อยากตาย ฉันมีข้อเสนอมาให้ แกสนใจหรือเปล่า ถ้าสนใจก็ตามมาสิ
ยังไงคนอย่างฉันก็ไม่มีทางเลือกอยู่แล้วนี่ เอาซิ ฉันจะไปกับนาย